ความเดิมตอนที่แล้ว เรดท้าทายเซกิชิกุยิม จนเอาชนะยิมลีดเดอร์เคียว และได้รับเข็มกลัดวิญญาณ นอกจากนี้ยังได้เพื่อนใหม่ มินิริว โปเกมอนลีฟกรีน ตอนที่ 15 ปะทะไฟติ้งโดโจ ทามามุชิซิตี้ ถนนหมายเลข 7 โอ้ชานั่นดูน่าอร่อยสุดๆไปเลย หืม เอาให้ดื่มเหรอ ขอบคุณครับ ถ้าคุณอยากจะไปยามาบุกิซิตี้ ผ่านทางนี้ไปได้เลยครับ ผมจะแบ่งชานี้กับยามคนอื่นๆด้วย ยามาบุกิซิตี้ ซิลฟ์คอมพานีเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง แล้วก็กลายเป็นเหยื่อจากชื่อเสียงของตัวเอง พวกเขาดึงดูดแก๊งร็อกเก็ต ฮ่าไม่คิดว่ามันจะเจ๋งมากเลยเหรอ ถ้าเกิดสี่จตุรเทพมาที่นี่แล้วกระทืบพวกแก๊งร็อกเก็ตอะ
อัตราการเติบโตของโปเกม่อนแตกต่างกันในแต่ละชนิด
ด้วยการควบคุมซิลฟ์คอมพานีเราก็จะได้ประโยชน์จากโปเกมอนทั่วทุกมุมโลก แล้วเราก็จะอภิมหารวย <laughs> การเป็นอาชญากรทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิต เขากำลังนอนกรน เฮ้ย เดินระวังหน่อย เดี๋ยว ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เธอต้องการนี่ เธอรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ TM29 คือท่าไซโคคิเนซิส มันเป็นท่าโจมตีและลดพลังป้องกันพิเศษอีกฝ่ายด้วย ต้องการอะไร ใส่หัวไป บอสบอกว่าเขาจะยึดเมืองนี้ในนามของแก๊งร็อกเก็ต ไฟติ้งโดโจ อย่ามาต่อต้าน หรืออยากเจ็บตัวฮะ ยามามุกิซิตี้โปเกมอนยิม ลีดเดอร์ นัตสึเมะ ปรมาจารย์โปเกมอนพลังจิต ฮ่อ เธอกำลังลุกล้ำไฟติ้งโดโจของเรา ออกมาเลย โอโคริซารุ โอโคริซารุ โปเกมอนลิงหมู ประเภทต่อสู้ แค่รู้สึกว่ามีใครมองก็โกรธเคืองอย่างรุนแรง แล้วไล่ล่าสิ่งที่สบตาด้วย มินิริวกลับมาก่อน ลิซาดอน ฉันเลือกนาย โอโคริซารุ ตีต่อเนื่อง ลิซาดอน ใช้ท่าบิน ฉันยอมแพ้แล้ว ได้ยินว่าเก่งนี่ แสดงให้ฉันเห็นหน่อย โกริกี้ ลุยเลย โกริกี้ โปเกมอนจอมพลัง ประเภทต่อสู้ มีร่างกายแข็งแรงทนทานไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ช่วยงานขนยกของหนักๆ มินิริวกลับมาก่อน ลิซาดอน ฉันเลือกนาย โกริกี้ คาราเต้ช็อป ลิซาดอน ใช้ท่าบิน จัด1แต้ม อาจารย์ของเราคือนักสู้มืออาชีพ เตรียมตัวแพ้ได้เลย ยอดนักสู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็เพื่อฝึกฝนที่นี่เลยนะ เฮีย ฉันไร้ความกลัวไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม ฉันฝึกฝนด้วยการทำลายหินทุกวัน โอ้ย นิ้วส้น ฮ่อถอดรองเท้าออกมาเลย ฉันขอยอมแพ้ รอเจอกับอาจารย์ของเราได้เลย ฉันเป็นแค่แมลงวันตัวน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกับเขา สิ่งเดียวที่จะหลอกหลอนพวกเราได้ก็คือพลังจิต เฮ้ย ฉันคือคาราเต้ master ฉันเป็น leader ของที่นี่ เธออยากจะมาท้าทายเรากันนะ อย่าหวังว่าจะได้รับความเมตตา ฮ่า สาวามูระฉันเลือกนาย มินิริวฉันเลือกนาย สวามูล่าโปเกมอนนักเตะประเภทต่อสู้ ประสาทสัมผัสการทรงตัวที่เยี่ยมยอด แม้จะอยู่ในท่าไหนก็ปล่อยลูกเตะต่อเนื่องได้อย่างยอดเยี่ยม มินิริวกลับมาก่อน ลิซาดอน ลุยเลย สาวามูระใช้ท่าคิดอ่าน ลิซาดอนใช้ท่าบิน บ้าเอ้ยโจมตีไม่ถึง ดีมากลิซาดอนกลับมาก่อน มินิริวออกมา เอบีวาร่าลุยเลย เอบิวาร่าโปเกมอนนักชกประเภทต่อสู้ มีหมัดฉีกอากาศ ความเร็วหมัดเร็วขนาดแค่สัมผัสเบาๆก็เกิดแผลไหม้ได้ มินิริวกลับมาก่อน ลิซาดอนฉันเลือกนาย เอบิวาร่ามัดสายฟ้า ลิซาดอนบินเลย บินอีกแล้วเหรอเฮ้ย ฮะ ถูกปราบแล้ว ฉันแพ้แล้วจริงๆ แต่ได้โปรดอย่าเอาตราสัญลักษณ์ของพวกเราไปเลยนะ กลับกันฉันจะมอบโปเกมอนต่อสู้ให้กับเธอแทน เอาตัวที่ต้องการได้เลย เฮ้ยอยู่ที่นี่แล้วฝึกคาราเต้กับพวกเราซะ ไฟติ้งโดโจ ซิลฟ์คอมพานี ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 5 เราศึกษาเทคโนโลยีโปเกมอนที่ชั้นนี้ เวนบ้าเอ้ย เราทำงานเกี่ยวกับสุดยอดโปเกมอนที่จับได้ทุกอย่าง ฉันได้ยินมาว่ามีเด็กกำลังป่วนเปี้ยนแถวนี้ บู มันไม่ฉลาดเลยที่จะเลือกสู้กับแก๊งร็อกเก็ต เรดได้รับการ์ดคีย์ ชั้นที่สอง เฮ้ยไอ้หนูมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ทำไมเนี่ย ฉันนี่มันโง่จริงๆ ซิลคอมพานีกำลังจะร่วมมือกับแก๊งล็อกเก็ตแล้ว เด็กห้ามมาแถวนี้นะเฮ้ย แข็งแกร่ง พื้นรูปข้าวหลามตัดน่ะเป็นจุด teleport พวกนั้นใช้ในการเคลื่อนที่ในตึกไฮเทคนี่ ช่วยด้วย ฉันเป็นพนักงานของซิฟคอมพานี เธอรู้ได้ไงว่าฉันเป็นคนของแก๊งล็อกเก็ต ฉันทำงานให้ทั้งซิฟคอมพานีและแก๊งล็อกเก็ตเลย มาสุดทางแล้ว กลับไปซะ เธอนี่เก่งจริงๆ คิดว่าจะหยุดความวุ่นวายนี้ได้เหรอ มันไม่ง่ายหรอก ฉันบอกได้เลย ชั้นที่ 9 ฉันคือหนึ่งในสี่พี่น้องแก๊งล็อกเก็ต ว้าทุกคนฉันแพ้แล้ว เดี๋ยวพี่น้องจะแก้แค้นให้ฉัน
เธอดูหน่อยนะพักสักนิดดีไหม อย่ายอมแพ้ล่ะ
โปเกมอนของแกดูจะรักแกดีนี่ไอ้หนู นี่ถ้าฉันเริ่มเป็นเทรนเนอร์ตอนอายุเท่าแกแล้วก็ โปเกมอนของเธอมีจุดอ่อน ฉันจี้จุดพวกนั้นได้ เธอหัวฉันยับเลย เอาเปรียบตรงจุดอ่อนนะได้ผลเสมอ ลองคิดถึงข้อได้เปรียบสิ เมื่อมาถึงยามาบุกิซิตี้ เรดก็สามารถเอาชนะไฟติ้งโดโจ และได้พบว่าเมืองนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของแก๊งร็อกเก็ตไปแล้ว หากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไป